Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ปี 62 กันต่อเนาะ วันนี้ถึงคิวของข้อ 40 41 แล้วก็ 42 นะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ เป็นครั้งที่8ล้าน5นะ ว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่มีไฟล์เอกสารหรือว่าไฟล์ข้อสอบเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้เลยเนาะสำหรับน้องที่ดูใน YouTube ครับดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับลิงก์ข้างล่าง ถ้าน้องที่กำลังดูไลฟ์ดูใน Facebook อยู่ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนนะครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์ข้อสอบแล้วมาทำมาเรียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาทุกคนครับ ไปลุยกันดีกว่าทุกคนไป ลุยกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลุยที่ข้อ เท่าไหร่เอ่ยข้อ 40 ก่อนนะครับ ข้อ 40 เขาบอกว่าอะไรนะครับ 40 เขาบอกว่ากำหนดให้ A B C ครับเป็นจำนวนจริงนะครับ จัดเรียงกันเป็นลำดับเลขาคณิตทุกคนครับ เรียงเป็นลำดับเลขาคณิตนะครับลำดับเลขาคณิตคือแต่ละพจน์หรือแต่ละตัวเนี่ยมันจะห่างกันเป็นจำนวนเท่าใช่ไหมซึ่งจำนวนเท่านั้นเรียกว่าอัตราส่วนร่วมหรือว่า R นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าโดยที่มีเงื่อนไขว่าถ้าจับ A บวก B บวก C แล้วจะมีค่าเท่ากับ 14 นะครับ และก็บอกว่าถ้าเราเอา A นะครับเอา B บวก 3 แล้วก็เอา C ไปบวก 4 เนี่ยจัดเรียงกันแล้วเนี่ยจะเป็นลำดับเลขคณิตจะเป็นลำดับเลขคณิตเนาะเท่า e 3ตัวนี้มาจัดเรียงกัน โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าแล้ว a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยแล้วก็บวก c กำลัง2เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่พูดง่ายๆคือเขาต้องการจะรู้ว่า e a b c มันคืออะไรใช่ไหมครับทีนี้ทุกคนครับ a b c นะครับมันเรียงกันเป็นลำดับอะไรนะเลขาคณิตใช่ไหมอ่ะพี่ดู a b c นะในเมื่อมันเรียงกันเป็นลำดับเลขาคณิตถ้าพี่ให้ตัวแรกเป็น a เนาะเหมือนเดิมเนาะตัวที่ 2 ก็คือเกิดจากตัวหน้าคูณกับอัตราส่วนร่วมคือ r จริงไหมงั้นพจน์ที่ 2 ก็คือ a คูณ r แล้วพจน์ที่ 3 ก็คือพจน์ที่2คูณ r ก็กลายเป็น a คูณ r ar คูณ r เนาะก็กลายเป็น ar กำลังสองงั้นพี่สามารถเขียนเป็นแบบนี้ได้จริงไหมสำหรับ a b c โอเคเนาะ พอพี่เขียนเป็นแบบนี้พี่ก็ใช้เงื่อนไขครับ จากที่มันบอกว่านะครับบวกกันเนี่ยแล้วจะต้องเป็น 14 ทุกคนครับ บวกกันแล้วเป็น 14 งั้นพี่แทนกลับเข้าไป EA เหมือนเดิมเนาะ EB พี่แทนด้วย AR นะครับ EC พี่แทนด้วย AR กำลังสองเท่ากับ 14 เห็นไหมครับ โอเคว่าตัวแปรก็จะน้อยลงแล้ว จากมี A B C ตอนนี้เหลือ A กับ R แล้ว โอเคไหมเสร็จแล้วมีอะไรเป็นตัวร่วมครับ มี A เป็นตัวร่วมพี่แอบดึง A ออกครับ เป็น 1 บวก R และก็บวกกับ R กำลังสองเนาะเท่ากับ 14 ติดเป็นสมการที่ 1 แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องหาอีกสมการหนึ่งแน่ๆ จริงไหมเพื่อมาแก้มันนะครับฉะนั้นทุกคนครับอีกเงื่อนไขหนึ่งไงที่เขาบอกว่านะครับอีเจ้านี่ครับ A B บวก3แล้วก็ C ลบ4เนี่ยนะครับมันจะเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิต ทุกคนครับลำดับเลขคณิตเป็นไง แต่ละพจน์ห่างกันเท่าไหร่ครับห่างกันเป็นระยะห่างที่เท่ากันเขาเรียกว่าผลต่างร่วมก็คือ d จริงไหมซึ่ง d หาไงครับ d หาจากเอาพจน์ทางขวาลบพจน์ซ้ายจริงไหมครับฉะนั้นทุกคนครับถ้าเกิดพี่เอาตัวนี้ b ลบ b บวก3ลบ a มันก็ย่อมเท่ากับ c บวก4ลบ b จริงปะเพราะมันนี่คือผลต่างร่วมมีระยะเท่ากัน ฉะนั้นทุกคนครับจากตรงนี้เนาะเป็นลำดับเลขาทุกคนครับจากตรงนี้ a นะครับแล้วก็ b พี่เขียน a ทำไมวะเนี่ยต้องเป็น b เนาะ <laughs> จาก a เป็น b บวก3แล้วก็ c บวก4เนาะเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตทุกคนครับเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตเนาะแสดงว่าถ้าพี่จับพจน์ทางขวาเนาะพี่จับ b บวก3ลบ a เนาะมันก็ย่อมเท่ากับพี่จับ c บวก4และก็ลบออกจากเท่าไหร่ครับลบออกจาก b บวก3เท่ากันเพราะมันก็คืออะไรนั่นเองมันก็คืออัตราไม่ใช่อัตราผลต่างร่วมก็คือ d จริงปะตรงนี้ไม่งงเนาะคันหัวนิดนึงโอเคปะได้อยู่ <laughs> โอเคมันคือ d ฉะนั้นทุกคนแทนค่ากลับเข้าไปแทน b ด้วยอะไรครับเมื่อกี้นี้เราให้ b เป็นอะไร b เป็น a คูณ r เนาะงั้นแทน b เข้าไปด้วย a คูณ r a คูณ r บวก3นะครับและก็ลบกับ a นะครับ อีนี้แทน c ด้วยอะไรครับแทน c ด้วย ar กำลังสองเนาะแล้วก็บวกกับ4เนาะแทน b ด้วย ar ลบ ar แล้วก็ลบกับ3เนาะเอาลบคูณเข้าไปนะครับ ทีนี้ทุกคนครับน้องก็ค่อยๆย้ายข้างนะครับค่อยๆย้ายข้างย้ายมาฝั่งขวาด้วยกันนะครับก็จะกลายเป็นนะครับจะกลายเป็นย้ายข้างมานะก็จะกลายเป็น ar กำลังสองเนาะแล้วก็ลบ ar ครับ ลบ 2ar แล้วก็บวก a เท่ากับ2ครับโอเคปะก็พี่ย้ายมาจัดการกันเรียบร้อยแล้วนะครับงงปะงงปะไม่งงนะครับ a กำลังสองโอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะย้ายแล้วก็เอา2หารตลอดอะไรว่าเขาว่าไปได้เท่านี้พอเท่านี้ปุ๊บพี่ดึง a ออกมาครับปึ้งเป็น r กำลังสองลบกับอะไรครับลบกับ 2r และก็บวกกัน1นะครับเท่ากับ2เป็นสมการที่2ทุกคนครับ โอเคปะมีสมการที่1กับสมการที่2แล้วทุกคนทำไงดีสังเกตมีตัวแปร a เหมือนกันทำไงมันหายครับจับหารกันเลยใช่ไหมครับพี่ก็จับสมการ1ครับทุกคนครับหารด้วยสมการ2ดูสิมันจะได้อะไรออกมาครับจับ1กับ2อ่ะ1คืออะไร1คืออีตัวนี้นะลอกมาไว้เนาะ a นะครับคูณกัน1บวกกับ r บวกกับ r กำลัง2เนาะหารด้วย a นะครับคูณกับ r กำลัง2ลบ 2r บวก1เนาะฝั่งขวาเป็น14หารด้วย2โอเคป่ะอ่ะพี่ขอแบ่งมาเขียนอีกซีกหนึ่งนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วตัดกันครับทุกคน a ตัด a ทิ้งไปและเดี๋ยว2ตัด14เหลือ7นะครับงั้นตอนนี้เราก็จะได้อะไรละจะได้เหลือเป็นอะไรครับ1บวก r นะครับ1เหลือ1บวก r นะครับ1บวกกับ r บวก r กำลัง2เนาะส่วนด้วย r กำลัง2ลบ 2r บวก1เนาะเท่ากับ7โอเคเป็นแบบนี้เนาะเสร็จแล้วพี่ก็ย้ายอีตัวส่วนตัวนี้ขึ้นไปคูณกับ7นะครับ กลายเป็น1บวกกับ r บวก r กำลัง2เนาะเท่ากับ 7r กำลัง2ลบ 14r และก็บวก7โอเคปะย้ายข้างไปย้ายไปฝั่งขวานะครับย้ายอีตัวนี้ไปลบให้หมดเลยเนาะ r กำลัง2ย้ายไปลบกับ 7r กำลัง2เหลือ 6r กำลัง2นะครับอีตัวนี้ย้ายไปเนาะก็กลายเป็นลบ 15r นะครับอีนี้ย้ายไปเท่าไหร่ย้ายไปลบออกจาก7เนาะอี1อ่ะก็เหลือ6ครับ เสร็จแล้วเอาอะไรหารตลอดได้ทุกคนครับเอา3หารตลอดครับ3หารตลอดก็จะกลายเป็น 2r นะครับ 2r กำลัง2เนาะและก็ลบกับ 5r และก็บวกกับ3เอ้ยไม่ใช่3 2นี่เพราะเราเอา3หารตลอดนะครับทีนี้พอเอา3หารตลอดปุ๊บเราจะแยก2วงเล็บได้ครับทุกคนแยกได้ 2r กับ r รอไว้นะครับเดี๋ยวจะแยกได้เป็น 2r ลบ1กับ r ลบ2แสดงว่านะครับ r ของเราเป็นอะไรบ้างครับอาจจะเป็น1ส่วน2กับ2เอ้า r มี2ตัวเว้ยเฮ้ย ก็ไม่แปลก r มี2ตัวก็ยอมได้ทีนี้มาดูสิถ้าเกิด r เป็น1ส่วน2เนี่ย a จะเป็นอะไรนะถ้าสมมุตินะครับว่า r เป็น1ส่วน2เนาะดูซิ a จะเป็นอะไรนะครับ ก็ r เป็น1ส่วน2เนี่ยไปแทนที่สมการไหนก็ได้ครับที่สมการ1หรือสมการ2ก็ได้ไม่ผิดกันเนาะไม่ผิดเนาะอ่ะลองมาแทนนะน้องแทนในสมการที่1หรือแทนในสมการที่2ก็ได้นะฝากพวกเราไปคิดเลขแล้วกันเนาะเดี๋ยวคิดเลขแล้วครับ a จะได้8เนาะถ้าเกิด r เป็น1ส่วน2เมื่อ a เป็น8ปุ๊บน้องครับเราจะได้ลำดับออกมาลำดับก็จะคือนะครับถ้า a เป็น8เนาะแล้ว r เป็น1ส่วน2ลำดับก็จะกลายเป็น8 4แล้วก็2เนาะ a คือผลตัวแรกคือ a 1นั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนครับถ้า r เป็น2ครับแล้วน้องไปแทนเราคิดเลขนะ จะได้ a เป็น2ทุกคนครับนะถ้า r เป็น2เนาะจะได้ a เป็น2ซึ่งลำดับก็จะคือนะครับ2 4แล้วก็8ก็ใช้สลับกันเนาะแต่สิ่งจริงๆโจทย์ต้องการอยากรู้เลยครับโจทย์ต้องการอยากรู้ a กำลัง2บวก b กำลัง2แล้วก็บวก c กำลัง2เนาะจบเลยครับ ดังนั้น a กำลัง2ครับบวก b กำลัง2บวกกับ c กำลัง2ก็เท่ากับเท่าไหร่พี่ขยายนิดนึงเนาะ ก็เอาอะไรครับเอาตัวไหนก็ได้ทุกคนครับเพราะมันบวกกันสลับที่กันอยู่ได้อยู่แล้วจริงไหมถ้าน้องเอาชุดแรกน้องก็เอา8เป็น a ถ้าน้องเอาชุดที่2น้องก็เอา2เป็น a นะครับอ่ะก็เป็น2กำลัง2บวก4กำลัง2แล้วก็บวก8กำลัง2เนาะเดี๋ยวคำตอบสุดท้ายจะได้84ครับเดี๋ยวไปคิดเลขเรียบร้อยจะได้84แบบนี้ข้อนี้นะข้อนี้ทริคของเราก็คือเราต้องพยายามเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนรูปนี้จะต้องจำให้ได้ว่าไอ้ลำดับเลขาหรือว่าลำดับเลขคณิตมันเป็นลำดับยังไงโอเคไปแล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็นรูปแบบนี้ก็จะคิดได้ง่ายขึ้นโอเคไหมถ้าน้องมีตรงไหนที่ยังไม่เคลียร์สงสัยเนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้ครับหรือจะทักแชท inbox มาถามพี่ก็ได้โอเคไหมยินดีตอบทุกคนอย่างแน่นอนนะครับที่ไปดูข้อต่อไปเป็นสถิติกันบ้างครับข้อที่41เขาบอกว่านะครับกำหนดตารางแจกแจงความถี่นะครับแสดงผลทดสอบของนักเรียนห้อง1เป็นดังนี้มีคะแนน0คะแนนนะครับมีจำนวนนักเรียน a ลบ2คะแนน1คะแนนมี a คนนะครับไปเรื่อยๆจนถึงคะแนน5คะแนนเนี่ยมี a บวก1คนเขาบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มบวกทุกคนครับขีดเส้นใต้ไฮไลท์เลยครับ a เป็นจำนวนเต็มบวกก็คือเริ่มมีเลขอะไรเริ่มมีเลข1ใช่ไหมจำนวนเต็มบวกเขาบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยเลขนี้ของผลการทดสอบเนาะเท่ากับอะไรครับเท่ากับ 2.8 ค่าเฉลี่ยเลขนี้ 2.8 โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่านะครับจำนวนนักเรียนในห้องนี้เป็นเท่าไหร่ ทุกคนครับคือข้อนี้เขาหาถามจำนวนนักเรียนเราสามารถตอบได้ทันทีเลยถ้าเราไม่มีติดตัวแปร a จริงปะงั้นเราต้องหาได้ต้องหาตัวแปรให้ได้ก่อนก็คือตัวแปร a ถ้าตัวแปร a เราจึงจะหารู้จำนวนนักเรียนทั้งหมดจริงไหมครับซึ่งข้อนี้ถ้าน้องสังเกตตารางจริงๆนะมันใช่ตารางแบบแจกแจงมันคือตารางแจกแจงความถี่แต่มันเป็นแบบอันตรภาคชั้นไหมไม่ใช่จริงไหมมันเป็นแค่นี่บอกเฉยว่าจำนวนคะแนนที่มี0คนเนี่ยนะไอ้คะแนนมี1คะแนนที่มี0คะแนนเนี่ยมี a ลบ2คน คะแนนที่มี1คะแนนนะครับมี a คน2คะแนนมี a กำลัง2คนแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ตารางแบบอันตรภาคชั้นใช่ไหมงั้นเวลาเราคิดค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเราต้องคิดแบบธรรมดา แบบธรรมดาเลยก็คือเอาข้อมูลทุกตัวบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทุกคน x bar คิดธรรมดาครับ x bar คือผลรวมนะครับผลรวมคะแนนเนาะ เพราะเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของผลการทดสอบเนาะผลรวมคะแนน นะครับหารด้วยอะไรครับหารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ จำนวนนักเรียนทั้งหมด จำนวนนักเรียน ทั้งหมดครับทุกคนครับซึ่งเขาบอกค่าเฉลี่ยมาจริงไหมค่าเฉลี่ยคือ 2.8 ใส่ไปครับ 2.8 ผลรวมคะแนนน้องก็ต้องเอาอะไรครับเอา e คะแนน0เนี่ยอย่างอันแรกเนี่ยคะแนน0มีทั้งหมดกี่คนมี a ลบ2คนก็เอาคะแนน0คูณกับ a ลบ2ก็จะเป็น คนที่ได้คะแนน0ทั้งหมด ผลรวมของคะแนนที่ได้0ทั้งหมดจริงไหมถ้าสมมุติอยากรู้ว่าคะแนน1คะแนนมีทั้งหมดเท่าไหร่ก็เอา คนที่ได้1คะแนนเนี่ยนะครับคูณกับจำนวนคนก็คือ a แล้วก็เอา2คะแนนเนี่ยคูณกับจำนวนคนคือ a กำลัง2มันก็จะเป็นผลรวมคะแนนแต่ละตัวทั้งหมดละใช่ไหมครับงั้นตัวแรกนะครับน้องเอา0คูณกับ a ลบ2เนาะก็จะได้อะไรครับ0เนาะตัวแรกตัวต่อไปครับน้องเอา1คูณกับ a เนาะก็จะกลายเป็น a ตัวต่อไปครับเอา2คูณกับ a กำลัง2เนาะกลายเป็น 2a กำลัง2ครับอ่ะคูณไป3คูณกับ a บวก1กำลัง2เนาะ บวก3แล้วคูณกับ a บวก1กำลัง2เนาะบวกกับ4คูณ2เป็น 8a นะครับแล้วก็บวกกับ5คูณ a บวก1ก็กลายเป็น 5a แล้วก็บวกกับ5อันนี้คือผลรวมคะแนนทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วทุกคนครับหารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดจำนวนนักเรียนคือเอาอีกช่องเนี้ยมาบวกกันให้หมดโอเคป่ะนะครับ จำนวนนักเรียนน้องก็เอาจับเลยครับ a ลบ2นะครับบวกกับ a นะครับบวก a กำลัง2บวกกับ a บวก1เนาะทั้งหมดกำลัง2บวกกับ 2a และก็บวกกับ a บวก1โอเคเนาะประมาณนี้ทีนี้น้องคิดเลขต่อเลยครับมาคิดเลขกันต่อว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ e 2.8 นี่พี่ขี้เกียจทำเป็นทศนิยมทุกคนครับพี่ขอเขียนเป็นเศษส่วนได้ปะจะได้ดูง่ายๆกว่าดูนะครับ 2.8 พี่มองเป็น28ส่วน10ได้เนาะไม่ว่ากันใช่ไหมไม่ว่าพี่ใช่ไหมมองได้เขียนได้ใช่ปะนะครับทีนี้ทุกคนครับอีติ่งข้างบนจับบวกกันซินะครับ มีอะไรที่มันพอจะรวมเทอมกันได้บ้างครับทุกคน e นี่เนาะ e นี่เป็นเท่าไหร่นะเป็น a เนาะนี่ครับ2 e พวกนี้รวมกันได้พี่ขอไฮไลท์ให้มันเหมือน ชุดที่มันเหมือนกันแล้วกันเนาะ a 8a 5a รวมกันได้เนาะจริงปะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย8บวก5เป็น13 13บวก a เป็น14เนาะงั้นอีสีเหลืองรวมกัน 14a นะครับ และต่อไปที่รวมกันได้เนาะยังไม่มีหมดแล้วนะครับโอ้มี5ยังรวมไม่ได้เนาะเราต้องกระจายกันกำลังสองอีนี้ก่อนนะครับกระจายมาก่อนเนาะ บวกกับ 2a กำลัง2กระจายนะครับหน้ากำลัง2บวกกับ2หน้าหลังแล้วก็บวกกับหลังกำลัง2เนาะแล้วก็บวกกับ5เอาทีละสเต็ปละกันนะครับ ต่อไปข้างล่างมีตัวที่รวมกันได้ไหมนะครับดูสิมีตัวที่รวมกันได้หรือเปล่า ปรากฏว่ามันมี a เนาะ a บวก a ใช่ไหมครับ 2a แล้วก็บวกกับอีก 2a 4a แล้วก็บวก a เป็น 5a ตัวแรกมี 5a เนาะ 5a ตัวต่อไปมีตัวที่รวมกันได้ไหมนี่ครับลบ2กับ1ใช่ไหม ใช่ไหมลบ2กับ1นะครับก็กลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็นลบ1เนาะมี a กำลัง2ค่อนด้วยนะครับเนี่ย a กำลัง2แล้วก็ลบ1นะครับแล้วก็บวกกับอีตัวนี้กระจายกำลัง2มันออกมา เป็นหน้ากำลัง2นะครับบวก2หน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลัง2โอเคนะครับ28ส่วน10พี่ทอนไปอย่างต่ำเป็น14ส่วน5แล้วกันเนาะ อีข้างบนมีตัวรวมกันได้ไหมทุกคน 14a เนาะเดี๋ยว e 3คูณเข้าไปกับ2ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับเป็น 6a นะครับจริงปะ เนาะแล้วก็เดี๋ยว3คูณกันนี้คูณกันนี้อีนี้จะกลายเป็น 3a กำลัง2เนาะอีนี้กลายเป็น 6a นะครับอีนี้กลายเป็น3นะครับเดี๋ยว 6a กำลัง2รวมกับ 2a ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย 5a ปะ 5a เนาะนะครับเป็น 5a กำลัง2ปะใช่ไหม5a กำลัง2เนาะข้างบน แล้วก็เดี๋ยว 14a นะครับรวมกับ 6a ตรงนี้กลายเป็น 20a นะครับแล้วก็3ตรงนี้เดี๋ยวคูณกัน1เนาะรวมกับ5กลายเป็น8นะครับ ทันปะทันปะ อีข้างล่างรวมเทอมนี้ตัวที่รวมกันได้นะครับ a กำลัง2กับ a กำลัง2รวมกันเลยจริงไหมกลายเป็น 2a กำลัง2ครับตึงแล้วก็มีตัวไหนอีกมี 5a นะครับกับ 2a รวมกันเป็น 7a อีนี้ตัดทิ้งใช่ปะ1กับลบ1ลบกันหายโอเคปะ เสร็จแล้วทุกคนครับใช้การคูณไฟ เอาอีนี้ขึ้นไปคูณเอาอีนี้ขึ้นไปคูณเนาะจะแก้สมการหา a แล้วครับตอนนี้มาแก้กันเลยนะครับทุกคนคูณไขว้ก็จะกลายเป็น14คูณ2 28 a กำลัง2เนาะแล้วก็บวกกลับนะครับ14คูณ7เท่าไหร่เอ่ย98นะ98a นะครับเท่ากับ5 25 a กำลัง2เนาะบวกกับ 100a แล้วก็บวกกับ40 5 8 8 5 40อ่ะย้ายอีฝั่งนี้ไปลบให้หมดเลยครับ 28a กำลัง2เนี่ยลบออกจาก 25a เนาะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับเหลือ 3a กำลัง2เนาะเดี๋ยวย้าย100ไปลบออกจาก 98a ก็จะกลายเป็นติดลบ 2a แล้วก็ย้าย 40 มาก็เป็นลบ 40โอเคไหมเสร็จแล้วน้องแยก 2 วงเล็บครับทุกคนตึงเนาะก็จะกลายเป็น 3a นะครับบวก 10 ครับกับ a ลบ4โอเคไหมแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะทีนี้พี่ขอแบ่งตรงนี้แล้วกันนะครับจะเขียนต่อตรงนี้นะครับแสดงว่าตอนนี้ a ของเราเป็นอะไรบ้างครับ a ของเราก็จะกลายเป็นติดลบ 10 ส่วน 3 กับ 4 แต่เผอิญว่า a ของเราต้องเป็นจำนวนเต็มเลยต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนี่ไงครับโจทย์บอกมาใช่ไหมครับแสดงว่าอีนี้ไม่ใช่นะครับลบ10ส่วน3ไม่ใช่ a เลยตอบ 4 ทุกคนครับ ดังนั้น a เท่ากับ 4 เสร็จสับเรียบร้อยแต่โจทย์ถามเท่าไหร่เนี่ยโจทย์ไม่ได้ถาม a นะทุกคนครับโจทย์ต้องการถามจำนวนนักเรียนทั้งหมดจำนวนนักเรียนเราเอาตรงไหนมาใส่ดีเอา a ไปแทนที่ตรงไหนดีครับที่เราคิดมาเรียบร้อยแล้วผลรวมของจำนวนคะแนนทั้งหมดไม่ใช่ผลรวมของจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือตรงไหนตรงนี้เนาะอีตัวส่วนเนาะเอา a ไปแทนเลยครับเพื่อหาจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับดังนั้นทุกคนครับดังนั้นจำนวนนะครับจำนวน ดังนั้น จำนวนนักเรียนนะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดคือ เอา a ไปแทนเลยครับ2คูณกับ4กำลัง2เนาะบวกกับ7คูณกับ4ครับคิดเลขมาหน่อย4 4 16 16คูณ2 3 2 3 2บวกกับ7 4 28เดี๋ยวจะได้60คนพอดีเป๊ะครับทุกคนโอเคปะ ข้อนี้น้องก็ไปฝน60เป็นคำตอบนั่นเองโอเคปะไม่ยากใช่ไหมข้อนี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับสถิติคือข้อนี้เขาถามคล้ายๆอารมณ์เหมือนว่าเราต้องรู้แค่รู้ว่าไอ้ค่าเฉลี่ยเลขนี้มันหายังไงถ้าน้องรู้น้องทำได้เลยโอเคป่ะข้อนี้แล้วน้องก็ค่อยแก้สมการพยายามอย่าคิดเลขผิดแล้วกันพยายามอย่าสับเพ่าตรวจทานแล้วกันโอเคไหมโอเคเนาะนะครับข้อนี้มันไม่ยากถ้าน้องคิดเลขไม่ผิดนะเก็บคะแนนเต็มๆโอเคป่ะย้ำว่าอย่าคิดผิดนะครับค่อยๆตรวจทานดีๆด้วยนะครับ ไปดู42ครับข้อสุดท้ายของวันนี้อันนี้เป็นแคลคูลัสโจทย์ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับแต่ข้อนี้มันมาดูเลยครับเขาบอกว่า R เนี่ยเป็นเซตของจำนวนจริงนะครับเนาะให้ R ให้ f เนี่ยนะครับเป็นฟังก์ชันจาก R ไป R โดยที่นิยามนะครับว่า f เนี่ยนะครับ fx เนี่ยมันจะเท่ากับนะครับ ax กำลัง2บวก x บวก4ถ้าเกิดว่า x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0เนาะและมันจะเท่ากับ 4x บวก c นะครับถ้า x เนี่ยน้อยกว่า0เมื่อ a b c เป็นจำนวนจริงนะครับก็บอกว่าถ้า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องทุกคนครับไฮไลท์เลยครับ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริงและสอดคล้องกับอะไรบ้างสอดคล้องกับตัวแรกครับ f prime 3บวก f 3เท่ากับ45และอีกตัวหนึ่งครับยังไม่พอนะครับอินทิเกรตจาก0ถึง1ของ f(x) เนี่ยเท่ากับอะไรครับเท่ากับ9ส่วน2โจทย์ให้มาเงื่อนไขเยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้คนครับโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่า fa บวก fb บวก fc เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคปะทีนี้ทุกคนครับข้อนี้แน่นอนเราต้องหาตัวแปร a b c ให้ได้ไม่โจทย์ต้องการถามนะครับบางคนบอกพี่ผมก็รู้นะครับว่าต้องหาตัวแปร a b c แต่จะหาจากอะไรก่อนทุกคนครับหาจากเงื่อนไขที่ยาวที่สุดก่อนจะช่วยให้น้องได้ก็คือเงื่อนไขตัวนี้ จากที่มันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงของเซตจำนวนจริงทุกคนครับ ตอบพี่ได้ไหมถ้าการที่ f เป็นต่อเนื่องเนี่ยเราจะนิยามหรือว่าเราจะได้อะไรมาบ้างการที่โจทย์บอกว่าเอ๊ะ f มันต่อเนื่องสักบนเซตของจำนวนจริงหรือต่อเนื่องที่ตัวเลขสักตัวหนึ่งเนี่ยมันได้อะไรออกมาทบทวนเรื่องแคลคูลัส อ่ะถ้าใครจำไม่ได้พี่ทวนให้ข้างบนโอเคปะข้างบนตรงนี้ทวนเรื่องความต่อเนื่องทุกคนครับพี่เชื่อว่าบางคนลืมเชื่อปะ <laughs> โอเคปะทบทวนเรื่องความต่อเนื่องอ่ะพี่ลบเขียนดีๆหน่อยนะครับอ๋อทบทวนเรื่องความต่อเนื่องให้นะครับ ข้างบนนะความต่อเนื่องนะครับ เนาะความต่อเนื่อง ก็คือถ้าเกิดว่านะครับ ถ้า fx ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ a แล้ว เราจะได้ว่า 1 fa ต้องหาค่าได้จริงปะ โอเคป่ะ fa หาค่าได้เนาะแทนค่า a ลงไปต้องหาค่าได้ 2 ลิมิตนะครับ x เข้าใกล้ a ต้องเป็นไง ของ fx เนี่ยหาค่าได้ นะครับจริงปะและข้อที่3ครับ EFA กับลิมิต x เข้าใกล้ a เนี่ยมันต้องเป็นไงกันมันต้องเท่ากันจริงไหมและการที่ข้อ2การที่ลิมิต fx มันจะหาค่าได้งั้นพี่ imply หมดเลย ภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษเฉยเลยว่างั้นพี่สรุปเลยใช้สรุปเลย จาก e 3ข้อเนี้ยนะครับถ้าไปเจอคำว่าต่อเนื่องเมื่อไหร่น้องจับเลยครับ fa ต้องเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ a ทางซ้าย โอเคปะและเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ a ทางขวาด้วยโอเคปะ พี่สรุปเลยมันคือตัวนี้เนาะถ้า fx มันต่อเนื่องที่เท่ากับ a เก็ตไปมันคือเอียนนี้เลยโอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับถ้าเกิดว่าจดเนาะจดเนาะได้เนาะได้เนาะถ้าเกิดว่ากลับมาที่โจทย์ของเราครับ ข้อนี้เขาบอกว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริงมันไม่ได้บอกมาเฮ้ยมันต่อเนื่องที่ไหนวะแสดงว่าเราต้องรู้เลยมันบอกว่าต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริงแสดงว่ามันต่อเนื่องทุกจุดจริงไหมต่อเนื่องทุกจุดในเมื่อต่อเนื่องทุกจุดเราก็เลือกเลขอะไรมันก็ได้มันก็ต่อเนื่องจริงไหมครับแต่ทีนี้เราจะเลือกเลขอะไรดีล่ะเราดูเงื่อนไขที่ทุกคนครับดูเงื่อนไข x มันมีอะไร x มันมีมากกว่าเท่ากับ0กับ x มีน้อยกว่าเท่ากับ0งั้นเราก็บังคับต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0นั่นแหละจะได้ใช้เงื่อนไขง่ายๆทุกคนครับอ่ะน้องก็บังคับเลยครับ บังคับนะครับบังคับมัน <laughs> บังคับ f ต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0บังคับมันไป อ่ะการที่ f มันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0หมายความว่าไงครับหมายความว่า f 0เนาะเมื่อกี้นี้พี่สรุปให้แล้ว f 0เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้0ทางลบเนาะของ fx แล้วก็เท่ากับลิมิตครับ x เข้าใกล้0ทางบวกของ fx โอเคเนาะทีนี้คนครับ f 0 f 0จะใช้เงื่อนไขไหนมันมี fx 2เงื่อนไขนี่หว่า f 0ต้องใช้เงื่อนไข x มากกว่าหรือเท่ากับ0จริงไหมเพราะ x มันเป็น0งั้นใช้เงื่อนไข e ไหน e บนเนาะแทนค่าลงไปครับก็กลายเป็น a คูณ0กำลัง2เนาะบวกกับ b คูณ0แล้วก็บวกกับ4ต่อไปทุกคนครับลิมิต x เข้าใกล้0ทางลบ x เข้าใกล้0ทางลบแสดง x มันน้อยกว่า0จริงไหมครับ x น้อยกว่า0นั้นใช้เงื่อนไขอันไหนใช้เงื่อนไขอันล่างนะครับก็เป็นลิมิต 4x บวก4นะครับอีกอันหนึ่ง x เข้าใกล้0ทางบวกทุกคนครับ x เข้าใกล้0ทางบวกแสดง x ต้องมากกว่า0มากกว่า0ใช้เงื่อนไขอันบนทุกคน x กำลัง2เนาะบวกกับ bx บวก4โอเคปะฉะนั้นทุกคนครับคิดเลขสิอีตรงนี้เป็นอะไรนะ0คูณ a นะครับก็เป็น0 0คูณ b ก็0งั้นเหลือแค่4ตัวเดียวเนาะ ส่วนอีตรงกลางลิมิตทำไงนะแทนค่าลงไปก่อนใช่ไหมครับแทนค่าลงไปได้เลยก็กลายเป็น4คูณ0 x เป็น0นะทุกคนจริงไหม x เข้าใกล้0 4คูณ0ได้0บวก4ก็เป็น4ครับ อีนี้ก็เป็นอะไรเหมือนกันเป็น4เหมือนกันแน่นอนครับงั้น c เป็น4โอเคป่ะอันนี้ไม่งงนะแทน x ด้วย0ลงไปครับหาลิมิตนะครับอ๋อนี่พี่ตกอะไรไปตก x ไปนะครับ เนาะนั่นหมายความว่าตอนนี้เราได้ c ออกมาตัวหนึ่งครับเป็น4นะครับแต่เราต้องหาอะไรหา a กับ b จากอีกเงื่อนไข2เงื่อนไขแน่ๆอ่ะไปลุยกันต่อทุกคนครับเงื่อนไขอันนึงเขาบอกว่า f prime 3บวก f 3เนี่ยเท่ากับ45ทีนี้เราจะหา f 3กับ f prime 3ทุกคนดูเลขเนื่องจากฟังก์ชัน f(x) เนี่ยมี2เงื่อนไขเราก็ดูเลขที่เอาไปแทนจะได้รู้ว่าจะต้องใช้เงื่อนไขอันไหน อย่างอันแรก f 3 f 3 3เป็นไง3มากกว่า0 3มากกว่า0งั้นใช้เงื่อนไขอันไหนอันบนทุกคนครับงั้น f 3ใช้เงื่อนไขอันบนนะครับ f 3ของพี่ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย a นะครับคูณกับ3เพราะใช้เงื่อนไขอันบนเนาะ a คูณกับ3กำลัง2นะครับบวกกับ b คูณ3แล้วก็บวกกับ4ครับอีนี้ใช้เงื่อนไขอันบนนะครับ โอเคป่ะต่อไปพี่จะไปหา f prime 3 f prime 3คือ diff แล้วแล้วแทนค่า x ด้วย3แต่ปรากฏว่ามันต้องใช้เงื่อนไขอันบนจริงไหมเพราะอันนี้เป็น3งั้นเราเอาเงื่อนไขอันบนมัน diff จริงไหมครับงั้นถ้าเรา diff จะได้อะไรเอ่ยอ่ะพี่แอบ diff อีนี่นะ เอามาแอบ diff ตรงนี้ ถ้า diff ปุ๊บจะได้เป็นอะไรครับจะได้เป็น 2ax แล้วก็บวกกับ b ถ้า diff แล้วเนาะงั้นก็ f prime 3ก็ได้แล้วนะครับแสดงว่า f prime 3ของพี่เนาะก็จะกลายเป็น 2a นะครับแล้วก็คูณ x ด้วย3เนาะแทนลงไปแล้วก็บวกกับ b โอเคได้แล้วเนาะทีนี้ทุกคนครับเงื่อนไขเขาบอกถ้าจับ f prime 3บวก f 3ต้องเป็น45อ่ะจากตัวนี้ทุกคนครับ ถ้าเราจับ f prime 3เนาะบวกกับ f 3ครับจะต้องเป็น45งั้นแทนลงไป f prime 3คือ 6a จริงไหม 6a บวกกับ b เนาะบวกกับ3กำลัง2เป็น 9a เนาะ 9a แล้วก็บวกกับ 3b บวก c เนาะเท่ากับ45ทุกคนครับ รวมเทอมนะครับแล้วก็ ย้ายข้างเอามาเลขอะไรมาลบกันเสร็จสับแล้วนะครับจะได้ 15a นะครับและก็บวกกับ 4b ครับเท่ากับ41ทุกคนครับ โอเคไหมเป็นสมการที่1ทุกคน แสดงว่าเดี๋ยวต้องเอาอีกเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยมาหาอีกสมการหนึ่งจะได้ติดเป็น2สมการ2ตัวแปรเพื่อหาตัวแปร a กับ b นะครับอ่ะจัดไปต่อทุกคนครับอีกซีกหนึ่งนะครับแบ่งอีกซีกหนึ่ง ต่อไปนะครับอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ integrate ทุกคนครับ fx จาก 0 ถึง 1 ของ 9 ส่วน x ซึ่งประเด็นก็คือมันมี fx ใช่ไหม fx มีอยู่ 2 เงื่อนไขจะใช้เงื่อนไขอันไหนดีก็ดูจากตรงไหนครับดูจากขอบเขตที่เป็น integrate จริงไหมครับ ขอบเขต integrate เนี่ย x ต้องอยู่ในช่วงเปิด 0 เปิด 1 แน่ๆจริงไหมฉะนั้น x ต้องเป็นไงครับ x ต้องมากกว่า 0 งั้นต้องใช้เงื่อนไขไหนเงื่อนไขอันบนแน่นอนจริงปะใช้เงื่อนไขอันบนแน่ๆฉะนั้นทุกคนครับ integrate fx เนาะจาก 0 ถึง 1 นะครับจะต้องใช้เงื่อนไขอันบนนะครับเพราะ x มันอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ไงจริงไหม นะครับดูช่วงขอบเขต integrate นะครับ ก็ integrate นะครับจาก 0 ถึง 1 ของอะไรครับของ ax กำลัง 2 บวก bx เนาะแล้วก็บวกกับ 4 นะครับอ่ะ integrate ครับซึ่ง integrate จาก 0 ถึง 1 ของ fx โจทย์บอกมาได้แล้วนะครับคือ9ส่วน2ที่เหลือ integrate ฝั่งขวาครับ integrate ฝั่งขวากลายเป็น ax กำลัง3ส่วน3เนาะบวกกับ bx กำลัง2ส่วน2แล้วก็บวกกับ 4x ครับแล้วเดี๋ยวแทน x ด้วย 1 กับ 0 นะครับอ่ะเดี๋ยวแทนลงไปเลยนะครับ9ส่วน2เนาะแทน x ด้วย 1 ไปก่อนเนาะก็จะกลายเป็น a ส่วน3นะครับพี่เขียนเหมือน9เลยวะเดี๋ยวลบใหม่ <laughs> a ส่วน3นะครับแล้วก็บวกกับ b ส่วน2เนาะบวกกับ4แล้วเดี๋ยวแทน x ด้วย0เดี๋ยวไปก็คิดลบได้0นั่นแหละ0หมดเลยทุกตัวจริงไหมถ้าที่จริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับทุกคนแล้วมันจะติดเป็นสมการครับน้องเอา6คูณตลอดก็ได้แล้วน้องก็ย้ายข้างปกติเนาะจะกลายเป็น 2a นะครับบวกกับ 3b เท่ากับ3อ่ะพี่ save เวลาแล้วกันนะครับ น้องไปจัดการคูณเองนะจัดรูปเดี๋ยวจะกลายเป็นสมการที่2แบบนี้ครับทุกคนครับตอนนี้เรามีสมการที่1กับสมการที่2จับ กระทำกันเลยโอเคป่ะน้องจะไปจับบวกลบกันหรืออะไรก็แล้วแต่พอทำกันแล้วแก้ระบบสมการ2สมการนี้แล้วจะได้ว่านะครับ จาก1และ2นะครับจะได้ค่า a กับค่า b มาครับ a ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ a จะเป็น3ครับ และ b จะเป็นติดลบ1ตอนนี้ได้ a b c ครบถ้วนแล้วทุกคนครับพอได้ a b c ครบถ้วนพี่ลองแทนลงไปใน fx ได้ไหม พี่อยากจะรู้ว่าไอ้ฟังก์ชัน fx ตรงๆเนี่ยเต็มๆมันคืออะไรโอเคป่ะนะครับแสดงว่าเราก็จะได้ fx ครับ จะได้ fx เนาะมันก็คือเต็มๆเลยนะจะคือ3เนาะเพราะ a เป็น3 3x กำลัง2ครับ b เป็นลบ1เนาะลบ x แล้วก็บวกกับ4เนาะเมื่อ x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะแล้วก็เป็นนะครับ c นะครับ 4x บวกกับ c เนาะ นะครับ 4x บวกกับ 4เพราะ c เป็น 4 เมื่อ x เนี่ยน้อยกว่า0แต่ทุกคนโจทย์ต้องการอยากจะรู้อะไรครับโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่า fa บวกกับ fb และก็บวกกับ fc มันคืออะไร fa คืออะไรครับ fa a คือ3เนาะก็เป็น f 3ใช่ไหมบวกกับ b b คือลบ1นะครับแล้วก็บวกกับ c c เป็น4น้องก็แทนลงไป พี่ขอเขียนแล้วกลับตรงนี้กันเนาะเดี๋ยวที่มันจะไม่พอนะครับ ทุกคน f3 ใช้เงื่อนไขไหนครับ3มันมากกว่าเท่ากับ0ใช้เงื่อนไขอันบนครับแทนที่ฟังก์ชัน fx อันบนนะครับกลายเป็น3คูณ3กำลัง2เนาะลบกับอะไรครับลบกับ3นะครับแล้วก็บวกกับ4นะครับโอเคเนาะต่อไปตัวถัดไปคือ f ลบ1ลบ1มันน้อยกว่า0ใช้เงื่อนไขอันล่างนะครับก็บวกกับ4คูณลบ1เนาะแล้วก็บวกกับ4และสุดท้าย f4 มันมากกว่า0ใช้เงื่อนไขอันบนนะครับก็บวกกับ3เนาะคูณกับ4กำลัง2ลบกับ4บวกกับ4ทุกคนครับเดี๋ยวฝากน้องไปคิดเลขเสร็จสับแล้วสุดท้ายจะได้76ครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทุกคน get ไหม get น้อง get น้องถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปใต้ไลน์ได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปตอบอย่างแน่นอนเนาะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีกับเพื่อนๆและคนที่น้องรักหรือจะแชร์ไว้ดูซ้ำๆก็ได้อย่าลืมนะครับว่าน้องดูพี่เฉลยน้องดูการทำแล้วน้องต้องไปฝึกด้วยตัวเองด้วยนะครับเพราะในห้องสอบไม่มีใครช่วยน้องได้นอกจากตัวน้องเองนะครับฝึกทำเองบ่อยๆมันจะเก่งขึ้นแน่นอนและโจทย์คณิตเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำเพียงแค่1ครั้งนะครับน้องทำรอบนึงมันทำไม่ได้น้องก็เปิดเฉลยดูจนกว่าจะเข้าใจและลองทำด้วยตัวเองใหม่อีกครั้งเดี๋ยวมันจะทำได้อย่างแน่นอนโอเคไหมและเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปด้วยกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาปิดฉาก PAT1 ปี 62 กันพรุ่งนี้ถึงคิวของข้อ 43 44 แล้วก็ 45 ครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้แน่นอนวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนครับไปแล้วครับ